ครับต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม JKSP นะวันนี้ก็จะมาเล่นอ่าเซิร์ฟฝรั่งกันนะครับ <laughs> ชื่อว่าเซิร์ฟอะไรวะ hazeserver dot net อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอุปกรณ์ของเรานะครับก็มีไอ้ธนูเนี่ยเพื่อยิงนะครับ teleport นะครับยิงไปตรงนู้นครับ ปั้งอ่ะมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้คลิกแล้วก็พอคลิกปั๊บ มันก็จะมีล็อบบี้อยู่ล็อบบี้หนึ่งล็อบบี้สองล็อบบี้สามนะครับก็ไม่สนใจครับ อันนี้ก็ ให้เห็น player ไหมถ้าไม่อยากเห็นก็คลิกถ้าอยากเห็นก็คลิก เปิดเออนี่แหละครับตรงนี้ก็ อะไรวะ shop อ่ะไอ้นี่ผมผมไม่รู้นะไม่เคยเข้านะครับ อ่ะเราก็มาเล่นอ่าเซิร์ฟเวอร์ไอไอ้นี่กันนะครับแล้วคลิกขวาตรงนี้เข็มนาฬิกามันจะมาเลือกให้เยอะแยะมากมายเลย มันจะมี อะไรเนี่ย กิลแข่งกิล คิด พี วี พี เคลียร์เอ็ดอะไรเนี่ยสกายบ็อก แล้วก็ แอคอัลแอครันนี่คืออะไรวะ อะไรไม่รู้นะครับ The War New นะครับแล้วก็ War นะครับก็คือการต่อสู้ทั้งนั้นแหละ อันนี้ก็คือวันนี้เราจะมาเอ่อเล่นมินิเกม Sky War กันนะครับ Sky War หนึ่งนะครับเชื่อผมครับอย่าเข้าครับเจอแม่งแต่คนเทพๆนะครับ นี่ควรเข้า Sky War สองหรือสามนะครับ อันนี้ก็คือ Hun Hun Hunger Game หนึ่งนะครับ เอส ซี บี เอส ซี บี ดีกว่าไป เอส ซี บี ไป เอส ซี ไป เอส ซี บี ดีกว่าแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่น Sky War ไอตรงที่รูปอ่า Nether อ่ะ คลิกแม่งไปเลย โอเค ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ก็มันมันมีการ lag นิดหนึ่งอ่ะเออพอดีว่าคนแม่งเยอะจริงๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาดู status กันนะครับก็ผมมาเล่นแล้ว ค่าค่าแม่งได้เจ็ดครั้งตายยี่สิบห้าครั้งไอ้เหี้ยประวัตินี่อุบาทชิบหาย ได้เกมได้เกมอยู่แปดเม็ดนะครับชนะ winner ก็ศูนย์เลยนะครับ ไอ้ winner นี่ทำไมผมก็เคยชนะแล้วทำไมมันไม่ขึ้นสักทีวะ อ๋อหรือมันต้องให้เหลือคนสุดท้ายน่าจะนะ โอเคตอนนี้ก็คืออะไร shop shop อะไรเนี่ยสักอย่างเดี๋ยวคลิกดูแล้วกัน ก็คือ shop shop ใส่ shop อะไรเนี่ยเออผมผมก็ไม่เคยซื้อตังค์แม่งน้อย อันนี้ก็ อันนี้ก็คือหัวนะครับ head head หัวใส่หัว หรือมันมันมันนับตรงที่เกมบอกวะ หรือมันนับตรงที่ money ไม่มีนี่ เออ มันน่าจะนับตรงที่เกรมอะ โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ตรงนี้มีอยู่สามคนแล้ว เดี๋ยวมีแขกรับเชิญของผมอยู่หนึ่งท่านนะครับ ชื่อว่าคุณเกมอิงนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ โย โอเคนะครับ อ่ะ เขาต้องปิดไมค์นิดๆนะครับ พอดีว่าบ้านเขากำลังยิงเครื่องไฟฟ้านะครับ <laughs> ถุย โอเคนะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เรากดอันแรกเลยดีกว่านะครับ อันแรกเลย อ่ะ ยืน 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 พี่ยืนเมื่อกี้ โอเค เข้ามาละ แล้วก็มาเลือกสายกันนะครับ ตอนนี้มีสองคนละ เดี๋ยวมันก็มีคนทยอยเข้ามาเองอะ มาเลือก เรามาเลือกสายกันนะครับ ผมขอเลือกสายเป็น เป็น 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 เอ่อ ซอมบี้พิกแมนนี่ไหมวะ เอาซอมบี้พิกแมนนะครับ ผมเลือกสายเป็นซอมบี้พิกแมนนะครับ เดี๋ยวเราก็รอคนก่อน มีอยู่สองคนอยู่เอง โอเค เออ มึงรีบเข้ามาดิ กูรออยู่นะนะ อาชา รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้ รู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่ ไอ ดี แท้นะ เป็นเซิร์ฟฝรั่งแบบว่า แต่คนเล่นเยอะนะ แต่ว่าระบบก็ดี ผมก็ไม่รู้นะ น่า น่าจะไม่ใช่ ไอ ดี แท้แหละ แต่ส่วนตัวผม ผมใช้ ไอ ดี แท้ดีกว่านะครับ ผมเอาเมงดิ เอาไอสัตว์ กูแหลกแล้วนะ ศูนย์จุดสอง นี่มันจะหายแหลกไหมวะ ไปดูดิ อ๋อ มันก็ยังเหมือนเดิมอะ ไอสัตว์มึงรีบเข้ามาดี เดี๋ยวกูไปเล่นสกายวอลแม่งเลยเฮีย ไป มันแหลกอะ กระโดดไม่ได้ โอเค เข้าแล้ว อุ๊ย ครบแล้ว ครบแล้ว สามสิบวิแล้ว แบงค์ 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 อยู่ทีมพี่นะ อยู่ไอเนี้ย ไอเนี้ย พี่ซอมบี้อะ พี่ซอมบี้อะ ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 พี่ซอมบี้ ยี่สิบวิแล้ว ไอที่เป็นดาบทองอะ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ทีมเดียวกันนะครับ แบงค์ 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 อย่าฟันพี่นะ มันไม่ใช่อยู่ทีมเดียวกันอะมันแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตี ตีชิบหายหมดอะ ใครเหลือคนสุดท้ายก็ชนะ แบงค์ ช่วย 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 ช่วยค่ายสองตัวนี้นะ ไหนแบงค์อะ แบงค์ แบงค์อยู่ไหน มันน่าจะมองไม่เห็นนะ พอดีว่าแม่งใส่ชุดเกราะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูกระเด็นเลยนะมึง หลบหลบ แม่งคือตำนาน มาแล้วโดดมา แบงค์อยู่ไหนอะ มึง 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 มึงไม่ใช่แบงค์ มึง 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 มึงมาแดกอาหารกูอะ เอ้า ไอ้ควายเดินตก ไอ้ควาย เอ้ย มึงโดนยิงนี่หว่า อ่ะ เดินตกหรือโดนยิงวะเนี่ย เฮ้ย แบงค์ ช่วยข้าด้วย ฮะ ฮะ อยู่นี่ มาเร็ว เร็ว ทางนี้เราเป็นการตั้งรับดีกว่านะครับ แม่งไม่อยากสู้ให้ให้มันมาก่อน แบงค์ถืออาวุธเร็วแล้วมายืนใกล้ๆ อันนี้คือลูกน้องของเรานี่เอง <laughs> มึงมายัง ตอนนี้นะครับมีทางมุมขวามือนะครับ ค่า status นะครับ ก็ผมยังไม่ตายนะครับ ชีวิตมีทั้งหมดมา มีมีห้าอยู่ชีวิตนะครับ มีคนตายไปแล้ว เจบาบาบา เอ้า แล้วกูจะตีมันทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ ไอแบงค์ มึงวางอะไร <laughs> โอ้ย ไปวางอะไรนั่นน่ะ พอดีโทษทีไม่ไปตี มึงยิงกูอ่ะ มึงไม่ได้แดกกูหรอก แบงค์ แบงค์ ต้องถอยก่อน มันยิงธนูอ่ะ เราเสียเปรียบอยู่ ต้องหา หา หาวิธีการบุก ตั้งรับ บุกบุกยิงยิงอ่ะ ไอสัตว์กูพูดมั่วละ แบงค์ระวัง เดี๋ยวมึง กูมีทางมึงฆ่ามึงแน่ไอสัตว์ มึงยิงกูไม่โดน เฮ้ย หรือมันอยู่ทีมเดียวกัน หรือมันฆ่าเองวะ ยิงกูมา แอะ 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 จะเอ๋ มึงใครวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ก็สายดาบนี่หว่า แบงค์ ไปหาสายธนูกัน ไปฆ่าสายธนูก่อน สายธนูนี่ตัวอันตรายเลย มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่สายดาบ สายธนูอยู่ไหนวะ อ๋อ นู่นไง อยู่ข้างบน ไปหาทางก่อน ไป ไป ไปหาทางก่อน เอ้า แล้วทางอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ โอ้ย ระวังอะ ต้อง โอ้ย แบงค์โดนแล้วอะ ไอ้เหี้ยมึงโกงกันนี่หว่า มึงอย่าอยู่ข้างบนดิ มึงลงมาดิสัตว์ มึงลงมา เชี่ย แหม ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงลงมาดิ ลุยแม่งละแบงค์ กูไม่สนใจละ ลุยเลย ลุยเลย ระวังนะแบงค์ รีบวิ่งอ่ะ มันยิงไม่โดนหรอก รีบวิ่งแล้วบุกเลย ไอสัตว์แล้ว <laughs> ชิบหายแบงค์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเสียเลยเนี่ย ไปอยู่ข้างบนไหม เย่เย่แบงค์แบงค์แบงค์ เย่เย่พี่อยู่ข้างบนละ กูเห็นอะไรแบบแบบแบบไอสัตว์ อยู่ไหน ลงมา กูเห็นแล้ว มึงตายเถอะ ไอควายเอ้ย เย็ด เอาไอสัตว์ เขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้ โอ้ย อ่ะ กูตายสามเท่ามันแล้วนี่หว่า มึง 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 อ้าว กูตีใครวะเมื่อกี้ แบงค์ พี่ตีแบงค์เหรอ เอาชิบหายแล้ว กูไม่รู้นะเนี่ย มีคนจะตายแล้วแบงค์ เอ้า พี่เหลือสองชีวิตแล้วเหรอ ทำไมกูเล่นกากอย่างนี้อ่ะเนี่ย สกอร์พินนะสกอร์พินเนี่ยมึงโดน เออมึงมึงไง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัสเอ้าแบงค์ <laughs> กูแหลกขนาดกูแหลกแล้วกูเดินตกเลยเหรอ ทำไมกูเล่นกากอย่างนี้วะไปเล่นสกายวอลดีกว่าไปกูไม่กูไม่เล่นไรเฮีย เดี๋ยวรอแบงค์กันเดี๋ยวรอแบงค์กัน ตอนนี้แบงค์เหลือสามชีวิตครับ ชีวิตจะรอดหรือไม่แบงค์รีบๆตายดิแบงค์ อ้าว แบงค์บอกคิดคิดคิดว่าพี่จะเป็นกำลังใจให้เฮียนี่พี่แช่งนี่วะ โอ้ย ซุปเปอร์คราฟต์ โปรเทน โปรเทน ฟรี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  เข้ามายังอันเนี้ย ตอนนี้แบงค์แบงค์เหลือสองชีวิตแล้วครับ แล้วก็คุณเจบาบานี่ก็เหลือหนึ่งชีวิต สกอร์พินนะครับเดี๋ยวมันก็โดนเลยไอสัตว์ ว้าวข้างล่างมันสวยจริง โอ้แบงค์ตอนนี้ครับเอ้าเฮียเขาเขาดวลต่อสู้กันแบบนี้อ่ะกูไม่เห็นนะเนี่ยเอาละครับสวนทางละอือ มีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนนะครับก็คือคุณเจจิจาบาบานะครับ ตอนนี้ครับคุณแบงค์ก็อยู่ด้านหลังแบงค์ฟันเลยฟันฟันฟัน ฟันฟันแม่งฟันอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ ตุยตูตุยตูตุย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 อือหือตอนนี้กำลังตกลงสู่น้ำนะครับแล้วก็ไปไล่ปิปปี้กันในน้ำอีกโอ้โห เกมกูไม่เพิ่มเลยใช่ไหมสัตว์กูตายยกแรกกูยังฟัน แม่งไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหมเดสสามสิบแล้วเห็นไหมกูฆ่าได้แค่เจ็ดตัวไอ้เหี้ย วินกูก็ไม่เคย ไปกลับกลับกลับแบงค์กลับกลับไม่อยู่แล้ว แล้วมึงกลับยังไงเนี่ยกลับยังไงวะแบงค์กลับยังไง กลับยังไงกลับยังไงกลับยังไง ป้ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย คลิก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  อ๋อรู้แล้วกลับยังไงอะ กลับยังไงวะ ออกเข้าใหม่ออกเกมเข้าใหม่ ออกเกมเข้าใหม่ กลับอะแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นสกายวอลกัน โอเคนะครับต่อไปก็ มาเล่นสกายวอลดีกว่า <laughs> อย่าบอกนะก็ได้ที่สุดท้ายเหมือนเคยอะ มาแล้ว จอยเซิร์ฟเวอร์มากเลยคนแม่งก็เยอะไอ้เหี้ยทำไมมันต้อง lag ด้วย ดี อ๋อ เย่ โอเค แบงค์ตอนนี้อยู่ล็อบบี้ไหมครับ โอเค อยู่ล็อบบี้นะครับ เราไป มานาฬิกานะครับ นาฬิกามาตรงที่ Sky World Sky World สองแล้วกันนะครับ รูปดาบไม้นะครับ อันที่สอง ฟิว มาแล้ว เรามาดูกัน เราบวกอะไร เราลบหนึ่งนะครับ ไอ้เย็ดเค อย่าเพ่ง เบ้งเบ้งอย่าเพิ่งกระโดด นับ นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว ไม่ต้องเลือกอะ แม่งตังค์ไม่พอไอ้สัตว์ มันบอกน็อตหลาเห็นไหมไอ้สัตว์เอ้ย แบงค์อยู่ไหน แบงค์อยู่ใกล้ๆไหม ซูมก่อน เดี๋ยวซูม ไม่ซูมละ ไม่ซูมละ พอดีว่าปรับ ตอนนี้ปรับ ปรับระยะการมองเห็นเป็นติ้ง ปรับแม่งสูงก็เสือกแหลกอีเหี้ย สอง หนึ่ง อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใส่หัวก่อน เฮ้ย โย โอ้ ไอ้สัส จิโจโจโจ what the fuck ทุบไม้ครับ เกม Skywars ก็คือเกมต่อสู้กันบนท้องฟ้านะครับ มันก็จะมีกล่องให้ ก็เอาไม้เนี่ยคราฟแม่งให้เดินต่อต่อต่อเรื่อยๆ เพื่อไปฆ่า member นั้นๆให้สิ้นซากลงนะครับ มันมีอยู่ Skywars Skywars หนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะบวกสามนะ อันที่สามรู้สึกว่าจะเป็นบวกอะไรไม่รู้ แต่ Skywars สองผมติดลบนะครับ แม่งทุเรศจริงๆ คนโหดๆนี่บวกหลักร้อยขึ้นนะครับ เปิดกล่องครับ มี อือหือ มันจะสุ่มกล่องให้นะครับ มันจะสุ่มของให้ โอเค ทำไมของกูได้กากวะ ไอ้เหี้ย อ๋อฮะโอ้โห เพิ่งอย่าเพิ่ง เร็ว อ้อ อ้อ ไม่ตายง่ายหรอก คืออาวุธประจำตัวของข้า ตอนนี้นะครับ ธนูนี่สำคัญที่สุดเลยธนู เอา เอ้า ไม่มีธนูไอสัตว์ ลุยละกูไม่สนใจเหี้ยอะไรละ ลุยละ ต่อบล็อกละกูอะ อยู่ไหน นั่นไง เย้ ปึ๊บปึ๊บ มันอันตรายนะครับ ข้อเสียงการต่อบล็อกนะครับ เผื่อแม่งมีคนมีธนูแล้วยิงปั้ง ตกลงไปข้างล่างนี่กำเลยนะครับ อิชอ มาแล้ว มึงอย่ายิงกูนะ เด็กๆ หรือทำไมมึงไม่ใช้เหี้ยนี้วะ ยังไงครับ กูปาพ้นเลยเนี่ยไอสัตว์ เย็ดเค ตายไหมวะอ่ะไม่ตาย อืม กูสงสารหน้ากูจริงแม่งติดลบหนึ่งไอ้เหี้ย มึงอย่ายิงกูนะมันไม่ดีเด็กๆ แบงค์อย่าตีพี่นะอย่าลืมล่ะ เราต้องช่วยกัน สามคีคือพลัง แต่ถ้าเราไม่ตั้งมั่น ก็จะดับพลายในพริบตา อ๋อไอสัตว์มีคนตกยังยังไม่มีคนตกถ้ามีคนตกก็ค่า status มันมีเขียนว่าลบอะครับ เอ้ยอย่าโดดเถอะแม่งเสียงเกินไป ไม่เสียงแล้วกูโดดแล้วอืมเห็นไหม มึงได้ของแค่เนี้ย เย่มีธนูแล้วมามึงโดนกูแน่ มาธนู ว้าว มึงยิงกูดิสัตว์ มึงรีบยิงยิงยิงเหรอเอ้ยกากเอ้ย กูรู้สึกว่ากูต้องกำบังกำบังละ มีที่กำบังละอย่างเงี้ย โอ้ยอยาอยา <laughs> มึงยิงกูมึงยิงกูมึงมายิง ตาเอ๋ ปะเอ๋เจืองจึง อย่าเห็นอย่าอย่าให้เห็นนะว่ามีใครต่อไม้อะยิงแม่งพุนนะไอสัตว์ เดี๋ยวทุบบล็อกบล็อกนี้ก่อนแป๊บ มันต้องต่อแบบนี้ดีกว่าเพื่อเพื่อความปลอดภัย อ๋ออย่างนี้แหละ มา มาทีนี้ก็หลบชึบโดดยิงปิ้วปิ้วหลบชึบเออคนฉลาดมักทำกันครับ งำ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  ตอนนี้มีคนตายสองคนแล้วไอ้แบงค์ <laughs> ไอ้แบงค์รอดกับพี่นี่เหรอมาไอ้แบงค์เจอกันมา เอาอยู่ไหน มาอยู่ไหน มามามาฆ่าดิเย็ดเค รู้ไหมฆ่าลูกใครอ่ะ ชอบ ไอ้เชี่ยนี่ไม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 ่สำคัญเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม รู้สึกว่าไอ้ชุดนี้มันจะสำคัญกว่านะ แบงค์อยู่ไหนแบงค์มามา บอกนะความลับที่เราพูดอ่ะ มันก็จะสูญหายไป เอา โอ้โหบวกเก้าเว้ยบวกเก้าเว้ยเมื่อกี้ลบหนึ่งไอ้เหี้ยนี่จริงๆบวกสิบนะเนี่ยลบหนึ่งเลยบวกเก้า เย้ ไอ้แบงค์เดินตกเองนี่หว่า <laughs> อย่าเพิ่งแบงค์แบงค์อยู่ไหนอยู่ไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยู่ไหนอะโดดเลยหนึ่งสองสามโดด โดดเร็ว มันให้เลือกเมนูไม่ต้องเลือกอะแม่งตังตังอีอูบาจริง อ่านะครับครั้งนี้นะเบอร์นี้ก็คือการต่อสู้ระยะเอ่อการต่อสู้บนท้องฟ้าระยะสั้นนะครับ ตายไวนะครับครั้งนี้รู้สึกว่าดูดีแม่ง อยู่ใกล้ขนาดนี้เฮ้ยแบงค์อยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ยโยโยอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเนี่ยเย่เย่เย่ หนึ่ง ปั๊บเรียบร้อยกองกองกอง นี่มียาพิษด้วยเว้ย ใส่ใส่ใส่ชุดละใส่ชุดมันมีอีกกล่องหนึ่งรู้สึกว่า ไหนอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งอยู่ไหน อีกกล่องหนึ่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่มีอะไรวะดูดิ ไอ้เหี้ยคิดว่ามีความลับอะไรแม่งไม่มีใช่ไหม มีใครบุกแล้วมึง มีใครบุกแล้ว เดี๋ยวไปไปไปคราฟที่ขุดเดี๋ยวเฮ้ย ไม้ก็มี เฮ้ยเดี๋ยวกูเสียวว่ะ อืมเสียวแม่งมีคนบุกชิบหาย ไปสุดขอบฟ้า มาเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยยิงกูเลยเหรอมึงมึงมึงกล้ายิงกูเลยเหรอฮะ มึงมึงรู้จักลูกทักษิณน้อยแล้วนะมึง มึงอะไรอะไรยิงพุนเลยสัตว์ มึงใช้ปลาบอลน่ะมึงไม่ได้แดกกูหรอก ชุดกูก็เหนียวอะไรสัตว์มีแค่รองเท้าไอ้เหี้ยเนี่ยแดกกู <laughs> เอาแล้วมึงชิบหายแล้วยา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  เฮ้ยตรงนี้ไม่เอาอันนี้สำคัญ เฮ้ยอย่ายิงกูดิกูขอร้องเถอะกูขอละอย่ายิงกูกูจะตายแล้วนะ มันอยู่ไหนวะ ดอกเอ้ยกูจะตายแล้วดอกพวกมึงนี่ ทำกูลองคอเนี่ย เฮ้ยกูเห็นชื่อลางๆนะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน รอเลือดดีกว่าทางที่ดี ทุบไอ้เงี้ยพางๆอ่ะ อ้าวตอนนี้นะครับคุณแบงก์ก็ทำการเสียชีวิตลงแล้วนะครับ <laughs> เสียชีวิตคนแรกด้วยอ้าวแล้วกูจะขยับทำไมอุตส่าห์ทุบทุบจะเสร็จแล้วนะ ตึ๊ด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  มึงแตกไงไอสัตว์ ป้าบ เอ้าอะไรของมึงวะ แดกแดกแดก น้ำ เอ้ามันต้องใช้ที่ที่ขุดตีเหรอ มึงมึงเปลี่ยนยุคเร็วนะมึง เอ้ามีขวานไม้แล้วทำ มีขวานเหล็กแล้วทำไมกูไม่ทุบไม้วะไอสัตว์กูโง่ตั้งนานใช่ไหมกูลืมลงคอมึงยิงมึงอยู่ไหนไอสัตว์ อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นเหรอ ยิง ยิงโดนด้วย <laughs> อย่างแรกเขาฉลาดพอแม่งบุกเข้ามาวางใยแมงมุมแล้วค่อยพอมันติดเหนียวก็เอายาเนี้ยโยนใส่แม่ง แล้วก็ดาบไฟแล้วก็ธนูตุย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 จนตายนี่แหละ ถ้ามันหลุดถ้ามัน วางอันเดียวไม่ได้นะครับมีหกอันนี้ต้องวางแม่งรอบๆตัวเลยนะครับ อืมอะไรมึงมึงมึงจ้องหาพ่อมเหรอไอสัตว์ มองมอง อ๋อ มึงจ้องสัตว์นั้นเหรอ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ โดนสองสองเด้งเป็นยังไงมึง <laughs> ตอนนี้มีผู้เล่นรอดอยู่สี่คนนะครับ อะไรมึงอะไรมึงมองหน้าพ่อมึงเลยสัตว์ อยู่ไหนอยู่ไหนเอาไม่ได้มองกูนี่หว่า กองกอง เฮ้ยเฮ้ย ดอกเอ้ยมึงยืนตรงนี้ใกล้ใกล้ตรงนี้มึงจะต่อบล็อกดี เอ้าไอสัตว์กูดุ้งเหรอคิดว่าตก เร็วเร็วเร็ว อยู่ไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่งั้นเหรอ มันเสี่ยงเกินไปเราควรทุบ โดดแม่ง โอ้ยยะ ดอกยิงยิง ดอกเอ้ยหยุดแม่ เสียวเสียวเสียวส้นตีนนี่หว่า ดักยิงวัว นั่นแหละเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> เย่กูคนยิงนะเนี่ยบวกสิบสองเห็นไหม เหลือแค่สองคนกูกับมึงนี่แหละ กูเห็นมึงไกลๆไม่ต้องไม่ต้องทำเหี้ยอะไร กูเห็นมึง กากสักขนาดนั้นแหละมึงจะสู้คนอย่างกูได้เหรอไอ้สัตว์ ไปสุดขอบนั่นรอดกูด้วยรอดรอดรอด แดกนมปัง มา มึงพร้อมจะลุยยังใช้สูตรที่กูว่าเมื่อกี้แหละ อยู่ไหน ว้าว แววตา ที่มุ่งไปถึงดวงดาวนี่ อุปกรณ์ขั้นเทพครับ มา มาไอ้สัตว์ <laughs> กูทำท่ามองไม่เห็นนี่แหละ อ๋อ อ๋อปึ๊บปึ๊บ อะไร อะไรมึง อืม กูมียาพิษ อืม เอาดี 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 กูไม่กลัวมึงหรอก เอาดี ยิงแม่ง ตก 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 ลุยแล้ว กูไม่ กูไม่สนใจเหี้ยแล้วล่ะ ปึ๊บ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  ดอกกูแพ้นะวะ ดอกเอ้ย กูแพ้ ดอกเอ้ย ไงวะ เสื้อมันเหนียวอะ เออ เออ มัน มันน่าจะเสื้อเหนียวอะ ดอกสัตว์เอ้ย ยัดแหม เหนียวไก่เลย ใครรักเหนียวไก่กูเนี่ย โอเคนะครับ ผมก็ เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆจากเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เดี๋ยวก็ใครอยากเล่นก็ อ่า เอา ไอ พี ด้านล่างไปเลยดีกว่านะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ฝากด้วยนะครับผม Channel กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ แล้วก็ทับ G I V E give นะครับ แล้วก็วงเล็บสามเหลี่ยม แล้วก็ player นะครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็เลขบล็อกนะครับ ผมขอเป็นไม้แล้วกัน สิบเจ็ด จำนวนเท่าไหร่ล่ะครับ จำนวน สิบ อันก็ได้นะครับ